ขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เป็นตำนานที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อท้องถิ่น ที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ เรื่องราวนี้ไม่เป็นเพียงแค่นิทานพื้นบ้านที่สร้างความน่าสนใจเท่านั้น ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ความเคารพต่อวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ผู้คนเชื่อว่าสิงสถิตในสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวต่อไปนี้จะได้นำเสนอเกี่ยวกับประวัติ ความสำคัญของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตลอดจนจุดเริ่มต้นของตำนาน พิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้าน เหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้น รวมถึงมุมมองทางวิชาการนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตั้งอยู่บริเวณบ้านแก่งเกตอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2537 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2542 และทำพิธีเปิดอย่าง